บังพามาดูความสามารถของ Garmin ตัวนิยมที่สุดนะครับ UHD 2 ทำไมถึงมีการนิยมกันทั้งงานทะเลและงานน้ำจืดกับตัว UHD 2 ตัวนี้นะครับ นอกเหนือจาก GPS นำทางเรือทางทะเลละเอียดแบบนี้แล้วนะครับ มีความลึกบ่งบอกนะครับว่าลึก พอกับความปลอดภัยไหมรายละเอียดต่างๆ ก็จะเป็นภาษาไทยหมดกับตัว UHD 2 นี่คือข้อแรกที่มีการนิยมกันนะครับ หรือลักษณะแผนที่เดินเรือก็ตามให้มันละเอียดมาครับเป็นแผนที่ภาษาไทยนี่พูดถึงงานทะเลหลายๆท่านอาจจะเห็นข้อมูลที่บังลงมาเยอะแล้วนะครับ กับกิจกรรมทางทะเลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ jigging นะครับ การเคาะปลาเก๋า เคาะปลาเก๋างานทะเลก็ตามนะครับ อยู่ที่ประเภทงานนะครับ สิ่งเหล่านี้ที่ให้มากันกับ UHD 2มันให้มาหลากหลายมาก นั่นคือการนำทางพักผ่อนท่องเที่ยวให้มาครบกับตัวนี้ และก็คือนี่ตัวช่วยเสริมนะครับ ก็คือแผนที่3มิติทางทะเลนะครับ ซึ่งบางก็ลงข้อมูลหลากหลายนะครับ แต่วันนี้จะมาบอกว่าหนึ่งเอ้าบางพูดแต่งานทะเล แล้วผมอยู่งานน้ำจืด มันมีตัวช่วยอะไรบ้างไหม มีสิครับ แผนที่งานน้ำจืดเดี๋ยวบางขออนุญาตซ้อนต่อจากคลิปนี้นะครับ บางท่านอาจจะเป็นการพักผ่อนท่องเที่ยวตามแม่น้ำลำคลอง พักผ่อนไปแล้วเราก็ตกปลาหาปลาช่อนกันไปเรื่อยหาปลากระสูบกันไปนะครับ ตีเหยื่ออะไรก็แล้วแต่นะ เนื่องจากเราพักผ่อนหลายท่าน ก็แตกต่างกันไปนะครับ หรือจะหาเป็นเหยื่อยางนะครับ ไว้เคาะพวกปลาช่อน ก็อยู่ที่ความชอบว่าต้องการใช้แบรนด์ไหนแบบไหนนะครับ ก็คือเทคโนโลยีของ Garmin ที่มอบให้ท่านนะครับ นี่คือลักษณะของแผนที่นะครับ อ่างเก็บน้ำเขื่อนแม่น้ำลำคลองในประเทศไทย ก็จะมีข้อมูลเหล่านี้นะครับ เข้าไปออกได้ยังไงก็ไม่หลงนะครับ นี่คือข้อดีของเทคโนโลยี และสิ่งเหล่านี้ก็จะให้ท่านมาแล้วตั้งแต่ในตัว Echo Map ที่แบบให้แผนที่อ่างเก็บน้ำเขื่อนในประเทศไทยมาทั้งหมดแล้วนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามที่บังวุฒิภูเก็ต คือลักษณะของนอกเหนือจากเป็น GPS Sounder ตัวเลขต่างๆ ในการวัดความเร็วตำแหน่งพิกัด เส้นมุ่งหน้าว่าไปทางทิศทางไหน มันก็จะมีหมู่เหล่านี้ให้มาท่านครบแล้วนะครับ หรือเราต้องการเก็บข้อมูลรวมว่าวันทริปนี้เราออกไปยังไงบ้าง ก็จะมีข้อมูลเวลาทั้งหมดในการเดินทาง เวลาหยุดนิ่งก็คือจอดไว้ในเครื่องยังเปิดอยู่นะครับ ความเร็วสูงสุดที่ทำได้ ระยะทางจากที่เราเริ่มนับนะครับ เครื่องมือวัดต่างๆ เคลื่อนที่ความเร็วเฉลี่ย รวมยอดเฉลี่ย มีข้อมูลให้พร้อม นะครับ และสิ่งที่ท่านเห็นไปกับคลิปหน้างานเหล่านั้น นั่นคือการที่ไปลักษณะของแผนที่อ่างเก็บน้ำเขื่อนในประเทศไทยแม่น้ำต่างจะมีครบกับตัว UHD 2มันจะมีการ์ดแผนที่ให้มาเรียบร้อยนะครับ มันจึงตอบโจทย์หลากหลายมากเลยเป็นที่นิยมในตัว UHD 2ด้วยเรื่องของเทคโนโลยีที่ให้มาหลากหลาย หลากหลายประเภทงาน หลากหลายการใช้งาน นี่คือข้อดีที่ให้มานะครับ หรือแม้กระทั่งผู้หาวัตถุ ใต้น้ำนะครับเข้าไปในอ่างเก็บน้ำบางทีมันเป็นงานเฉพาะกิจเราไม่ชำนาญท้องที่เหล่านั้นแต่เทคโนโลยีให้มาครบนะครับมันมีเส้นติดตามวิ่งเรือไปนะครับไม่ว่าท่านเคลื่อนตัวไปจุดหนึ่งจุดใดก็ตาม มันจะมีการปล่อยเส้นขี้น้ำหรือเทรคนั่นเองนะครับทำให้เรารู้นะครับว่าเราเคลื่อนที่จากจุด A จากจุดกไปจุดขจากจุดขไปจุดคแล้วกลับมาจุดกได้ตลอดเวลานี่คือข้อดีของเทคโนโลยี Garmin นะครับ ส่วนงานทะเลนะครับเราใช้ sounder โหมดธรรมดาในการมองท่านวิ่งเรือท่านก็จะได้เห็นความลึกด้วยว่าอ๋อตรงนี้ความลึกเท่าไหร่มันก็มี sounder บอกนอกเหนือจากการดูสัตว์น้ำใต้น้ำนะครับมันก็จะมีบอกได้ว่าระยะเท่าไหร่อุณหภูมิน้ำประมาณไหนนะครับแต่เมื่อท่านคือกลุ่มผู้ที่ ตกปลาน้ำจืดหาวัตถุใต้น้ำในน้ำจืดความถี่ที่เหมาะกับงานก็มีให้มาอีกมันใช้ชื่อว่า Clear View Clear View ก็คือ พวกกิ่งไม้ตอไม้ที่อยู่ใต้น้ำหรือแม้กระทั่งกิ่งไม้ที่นอนก้นนะครับบางก็จะมีข้อมูลเดี๋ยวต่อจากคลิปนี้นะครับซึ่งมันอาจจะเป็นรุ่นต่างกันแต่ความสามารถให้มาใกล้เคียงกันเพราะคลิปที่บางเอามาต่อนี้มันเป็นรุ่นท็อปรายละเอียดรุ่นรองลงมาความชัดมันอาจจะลดน้อยลงมามากกว่าบางมีข้อมูลเปรียบเทียบเลยว่าน้อยกว่าเพราะทั้งที่ใช้หัว sounder ตัวเดียวกันนะครับเพราะรุ่นท็อปเหล่านั้นกำลังเครื่องมันเยอะกว่าใช้หัวสัญญาณตัวเดียวกันมันเลยนำเสนอภาพได้ดีกว่าบางขอต่อให้นะว่าน้ำจืดต้นไม้ที่ล้มอยู่ในเขื่อน แม้กระทั่งสมัยก่อนบริเวณนั้นนะครับน้ำท่วมถึง ยังไม่ท่วมถึงตัวทีครับมีการตัดไม้เอาไว้ โคนไม้ยังเหลืออยู่เห็นภาพได้แบบนี้เลยบางคนก็ต่อจากคลิปนี้นะครับ มากกว่าการจำว่าต้องทำ1ต้องทำ2ต้องทำ3นะครับ เมื่อท่านเข้าใจท่านสามารถต่อยอดได้เพราะหนึ่งเหตุฉุกเฉินเราไม่รู้เวลาที่แน่นอนเพราะเหตุฉุกเฉินเราไม่รู้ว่าวันไหนวันที่เท่าไหร่ถึงจะมีเหตุเหล่านี้แต่พอเราได้ข้อมูลจากบังวุฒิภูเก็ตไป เมื่อเข้าใจปั๊บทุกอย่างรอพร้อมเต็มร้อยออกหน้างานและที่สำคัญถ้าเกิดหน่วยงานนะครับ ต้องการออกซ้อมโดยจะมีหน่วยงานเราก็สามารถโทรวิดีโอคอลได้เราจำลองจุดอาจจะมีรถคันเล็กๆหนึ่งคันไปจมไว้เพื่อจะซ้อมให้องค์กรของท่านเชี่ยวชาญคล่องในการใช้อุปกรณ์เหล่านี้ เอ๊ะอะไรเอ๊ะอะไรคำนี้มีบ่อยนั่นคือคำว่าการสงสัยเราตัดปัญหาเรื่องของการสงสัยซูมเข้าไปใช้แว่นขยายที่มีมาให้แล้วครอบไปเลย อันนี้ตอไม้ลักษณะนี้คือตอไม้ที่มีการตัด สังเกตไหมครับถ้าเป็นตอไม้ธรรมชาติมันก็จะเป็นยืนต้นอีกแบบนึงแต่ถ้าเป็นตอไม้ที่ตัด โดยมีการตัดด้วยมนุษย์เมื่อมีการตัดด้วยมนุษย์สังเกตว่าตรงนี้มันจะเสมอนี่คือตอไม้ที่ตัดอาจจะเป็นต้นไม้ใหญ่นะครับมีการตัดเพราะรูปลักษณ์ลักษณะของวัตถุใต้น้ำมันจะแตกต่างกันไปอย่างที่ตรงนี้ อันนี้เป็นอาจจะเป็นพุ่มไม้เก่าไม้เล็กแต่ตรงนี้ยืนยันได้ความเห็น ท่านสามารถยืนยันได้เลยว่าสิ่งที่บางพูดออกไปนั้นยังไงบ้างสังเกตครับมันเป็นรอยตัดเรื่อยๆเราไม่ใช่เห็นรอยเลื่อยนะแต่ลักษณะของสิ่งที่เหลือไว้ นะครับมันเสมอ นี่คือเทคโนโลยีนี่คือความชัดที่ Garmin มอบให้ท่านได้นะครับลักษณะของตอไม้ก่อสมัยก่อนคือจุดตรงนี้เป็นที่อยู่อาศัยของคนพื้นบ้านเขาเนาะก็จะมีข้อมูลในลักษณะของตอไม้ที่จมอยู่ใต้น้ำนะครับที่เราวนอยู่ความลึกที่9เมตรนี่ลักษณะของแผนที่ในเขื่อนจังหวัดไทยนะครับจุดนะครับที่ใกล้เคียงนะครับนี่ลักษณะของพวกต้นไม้ที่ยืนจมอยู่ใต้น้ำนะครับนี่ลักษณะตอนนี้ยังไม่เจอสิ่งปลูกสร้างที่เป็นสิ่งปลูกสร้างเก่าสมัยแต่ก่อนตอนนี้ยังไม่เจอเราก็ยังบุญหาแต่เราไม่ได้ mark ตำแหน่งไว้บางส่วนแล้วนะครับ นี่ลักษณะของความชัดนะครับนี่คือตัวนี้คือเป็นหัวตัวท็อปสุดของ Garmin ที่มีอยู่ณเวลานี้สังเกตพวกกลุ่มตอไม้ใต้น้ำครับนี่ครับความชัดอยู่ที่ 1,070 กิโลเฮิรตซ์นะครับนี่เข้าสู่ใกล้เคียงเข้าไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะเป็นแถวนี้เป็นป่าไม้ก่อนสมัยก่อนที่น้ำยังไม่ท่วมนะครับ อันนี้ลักษณะของพวกตอไม้เล็กๆสังเกตรายละเอียดนะครับหนึ่ง วัตถุใหญ่ๆยังไงก็เห็นแต่นี่คือลักษณะของกิ่งไม้เล็กๆที่เรามองเห็นเดี๋ยวผมจะพยายามขยายออกไปด้านนอกเห็นความกว้างของ side scan เข้าไปอีกนะครับ นะครับ นี่เป็นลักษณะของตอไม้ใต้น้ำต่างๆนะครับ ใช้ความเร็วในการเคลื่อนตัวที่ 1.2 นอตนะครับ เห็นจากหน้างานเหล่านั้นบังออกหน้างานตลอดนะครับเพื่อจะหาข้อมูลให้หลากหลายเพื่อจะให้ตรงกับสิ่งที่ท่านต้องการใช้ข้อมูลเหล่านั้นจะเป็นสิ่งที่เป็น guideline เป็นสารบัญนำเสนอให้ท่านใช้งานอุปกรณ์ได้ง่ายได้คล่อง อุปกรณ์นะครับไม่ว่าท่านจะเป็นใครไม่ว่าท่านจะเป็น เยาวชนไม่ว่าท่านจะเป็น วัยทำงานนะครับใครๆก็สามารถใช้เทคโนโลยีนี้ได้ใครๆก็สามารถเห็นสิ่งเหล่านั้นได้เพียงแค่ขณะที่เราวิ่งเรือ เราอะครับอยู่ตรงนั้นไหม หากวิ่งเรือไปแล้วเรือของท่าน อยู่ตรงจุดมันก็สามารถเห็นสิ่งใต้ท้องเรือเราได้ก็เท่านั้นเองนะครับ และเช่นกันของ side scan จากในคลิปนะครับมันจะทำให้เห็นพื้นที่เห็นมากกว่านะครับ sounder แนวดิ่งนะครับ sounder แนวดิ่งทำให้เห็นเพียงแค่ ตรงท้องเรือแต่ side scan ทางซ้ายทางขวายกตัวอย่างภาพนี้นะครับภาพนี้มันคือภาพมาประมาณนี้เรือวิ่งผ่านมาอืดมันจะออกเป็นมุมทะแยงนะครับมันไม่ได้ออกตั้งฉากอย่างนี้นะครับบังโอ้โหออกตั้งข้างละ70 80มันเป็นการฉายเอียงแบบนี้นะครับเฉียงเอียงแบบนี้ทั้งซ้ายและขวานี่คือที่มาของคำว่าระบบสแกนข้างนะครับซึ่ง UHD 2มันก็สามารถเปิดพร้อมกันได้2หน้าต่างนะครับจอ touch screen นะครับเอ๊ะบางเหมือนโทรศัพท์เราไหม เอ๊ะเหมือนโทรศัพท์เราไหมคือเวลาฝนตกเหงื่อออก touch screen ไม่ทำงานถ้าเป็นโทรศัพท์ถ้าเป็นแท็บเล็ตนะครับ ใช่มือเปียก touch screen ทำงานไม่ได้ทำงานไม่ได้ดีแตะไปไม่ค่อยเดินแต่เมื่อเป็นจอ เกรด marine เหล่านี้ฝนตกโดนหน้าจอเลยเปียกท่านเอานิ้วแตะแบบที่มีน้ำ touch screen ทำงานได้ปกตินี่คือข้อดีของเขา สิ่งที่ Garmin ให้มาแล้วนะครับ มันมาแบบหลากหลายนะครับ ไม่ว่าท่านจะเป็นกลุ่มที่ชอบตกปลาพักผ่อนท่องเที่ยว อะไรก็ตามหาวัตถุใต้น้ำมันครอบคลุม แต่อยู่ที่ว่าท่านต้องการนำไปใช้อะไรต่างหาก แจ้งรายละเอียดกับบังมาว่าสิ่งที่ท่านต้องการนั้น ต้องการแบบไหนบังมีข้อมูลหน้างานแนบให้ละเอียดหลากหลาย ใช้คำว่าหลากหลายมากที่สุดก็ว่าได้ ทักมานะครับ และสิ่งสำคัญนะครับ เมื่อก่อนจะซื้อก่อนจะโอน ควรโทรวิดีโอมาเนาะเพราะเพจปลอมเฟซปลอมมีทุกวงการมีมากขึ้น ซึ่งเพจปลอมเฟซปลอมเป็นบังวุฒภูเก็ตก็มีมากเช่นกัน ก่อนจะโอนควรโทรวิดีโอบังวุฒภูเก็ตใช้บัญชีเดียวเท่านั้นชื่อสราวุธยุกุลธรบังวุฒภูเก็ตใช้เบอร์เดียวเท่านั้นคือ 0844413506 ถึงแม้จะมีเทคโนโลยี AI อะไรก็ตามสิ่งสำคัญเลยนะครับ เรามีการลองได้เลยว่าเอาบังวุฒช่วยหมุนกล้องหน่อย เพราะสิ่งที่มันทำปลอมขึ้นมา มันจะเอาฉากเดิมๆมาไว้เราก็หมุนเราก็มีฉากด้านหลังก็คือเคลื่อนไหวตามนะครับ ยกมือหน่อยบังวุฒนะครับมือซ้ายมือขวายก1นิ้ว ยก2นิ้วอะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะมันเอาข้อมูลมาปั๊ม เพื่อจะหลอกท่าน แต่เมื่อท่านสั่งให้ทำเหล่านี้ มันก็จะมีข้อมูลไม่หลากหลาย เน้นย้ำนะครับ ต้องควรระวังนะครับ บังเตือนทุกวัน บังโพสต์ทุกวันในทุกช่องทางก็ว่าได้ ที่เหลือท่านต้องช่วยเหลือตัวเองกันด้วยเนาะสนใจ GPS ซาวเดอร์ เรด้า ต่างๆ เรด้ามีบริการติดตั้งทั่วประเทศ ต้องการใช้งานอะไรหาสัตว์น้ำนะครับ หาวัตถุใต้น้ำ พักผ่อนท่องเที่ยวเดินทาง GPS นำทางเรือ สอบถามที่บังวุฒภูเก็ต หลังรับอุปกรณ์นะครับ ไม่เคยใช้งานอย่าได้ห่วง เด็กเรือของท่านนะครับ กัปตันของท่าน ไม่เคยใช้งานในสิ่งเหล่านี้ อย่าได้ห่วง บังมีข้อมูลอธิบายให้ท่านใช้งานได้จนคล่องจนเป็น คุ้มค่าจ่ายเมื่อเลือกจ่ายกับบังวุฒภูเก็ต สวัสดีครับ